ดูสิ พอปูผ้าให้เขามันกัดแน่นกัน นี่ ปูมา มาเลย เอามา ปูออกมา เข้ากรง ไป เข้ากรง เข้ากรงก่อน เกะกะมง ได้เข้ากรงแล้ว ดูสิ โอ้ ดูสิ หางนี่สะบัดสะบัดสะบัดแล้ว เขาก็วิ่งมาหา วิ่งมาหา <laughs> เออ วิ่งมาหาเลยสิ <laughs> อ๋อ ดูสิ มันวิ่งมาหาผมแล้ว <laughs> อร่อยไหม เจ็บนะ โอ้ ฟันขึ้นเยอะเลยโอ้เจ็บโอ้ เจ็บ เจ็บจริงๆอันนี้ก็เล่นกันดูสิ โอ้ ตายแล้ว น่ารักจังเลยดูสิ38 วัน ไหน คัน คัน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  คัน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  คันคัน โอเค ดูตัวมีนี่โอ้ จิ๊ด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  จิ๊ดจิ๊ด เจ็บ เอ้ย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 อย่าแรงแรง ตัวเล็กดูสิ โอเคแค่นี้ก่อนนะเอาแน่ อาบ ผมก็ไปอาบน้ำแล้วไป ดูสิแม่มันอยู่ที่กรง แม่ออกมา ออกมาอยู่กับลูก ไปกับลูก โอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้ จบ ที่ ตอนเล็กๆแล้วกัน สิ <laughs> โอเคจบอย่างนี้นะ สวัสดีครับ